ตู้เพลงมหัศจรรย์ที่จะพาน้องๆไปเรียนภาษาอังกฤษในโลกของโลก และทดสอบความโลก
หยิบเยอะๆดิ
ต้องอยากเรียนแล้วก็ไม่เบื่ออย่างแน่นอนนะคะ
หยิบหลายๆอันดิ เออ
ตู้เพลง
หยิบหลายๆตัวดิ เออหยิบหลายๆตัว เก่งนะเนี่ย เออ ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น เอาสองมือรวบเลย เออหยิบเออรวบเลยรวบ โอเคไม่สั่งไม่สั่ง เก็บเก็บเก็บ เออหยิบเยอะๆอย่างนั้นแหละเก่ง ใส่ไปเลยทีเดียว เมื่อไหร่จะเก็บเสร็จแล้วเนี่ยหยิบเยอะๆ เปิดมาเลย ไปบ้านหนึ่ง สองมือรวบเลย โกยเลยโกยโกยโกยใส่เลย เออหยิบเยอะๆเล่นอยู่นั่นน่ะ เออหยิบใส่ไปเลย จริงๆเลย หวงดูอ่ะ